วันนี้พวกเราอยู่กันที่ เมกะบางนา โอเค ไป โกอูกับพี่มอนเต้อยู่ด้วยกัน นี่ชอนกับมอตโต้นะครับ แล้วก็น้องชางกับพี่วง เดี๋ยวเราจะกระจายออกตามหา โกอูจะเป็นคนหาคนแรกกับพี่มอนเต้นะครับ
เริ่มหากันครับทุกคน เฮ้ยนั่นน้องชอนทุกคนครับน้องชอนอยู่นั่น สวัสดี
เฮ้ย โดน โดน โดนจ้า
แอบเช็คกล้องหน่อย เฮ้ยนู่นนู่นนู่น อ๋อนั่นไงนั่นนั่นนั่น
อยู่ไหนอยู่ไหน
เขาวิ่งตามโตกับพี่ชอนอยู่ นี่นี่นี่
เฮ้ย ทุกคนทำได้ก็วิ่งทำได้เลย โอ้โห
สวัสดีฮะ เราจะมา sneak ไปหาไอ้น้องชอนกับน้องชางนะฮะ
โอเค วันนี้เราอยู่ที่แมกแกะบางนานะ โอเค เดี๋ยวเราแอบกัน
เราจะไปฮาร์เบอร์แลนด์กันไปแอบไป
ไป แอบแอบแอบก้มก้มไป เขินเหรอ เขินเหรอ เขิน เขินอะไร ทีมเขียวนะครับวันนี้ ทีมสีเขียว อันนี้ทีมม่วง อันนี้ทีมเหลือง <laughs> อันนี้ชื่อพี่มอตโต้กับมอนเต้นะ น้องชางรู้เปล่า พี่มอตโต้กับมอนเต้ นี่แว่นที่โกอูซื้อมาฝาก กับกางเกงสีเขียวของเขา <laughs> โดนอุ้มมาค่ะ โอเค ใครหาก่อน
กูกับหนู
โอเคครับโกอูมอนเต้อยู่ทีมเดียวกัน พี่มอตโต้ พี่ชอนทีมเดียวกันนะครับ น้องชางกับพี่วงอยู่ทีมเดียวกันครับ เย้ โอเคครับกำลังบิวให้กินเร็วๆนะคะเพราะทุกคนอยากไปเล่นแล้ว
กินคำละหลายชิ้น
A few moments later.
ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีหน่อยครับ เร็วๆ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ส่งบัตรมาครับ ขอบคุณครับ กำลังใจพี่ ช่วยแม้กระทั่งใส่ถุงเท้า โอเค ทีมช้างพร้อม พร้อมปะเนี่ย โอ้โห พี่มอโต้ผู้ทรงพลัง พลังเหลือไม่มีหมด เอา <laughs> ไปเร็ว ลุย นี่ ดูแลน้องๆครับ วันนี้พวกเราอยู่กันที่ เมกะบางนา โอเค ไป พร้อมพร้อมพร้อมมีแต่คนพร้อมเอ้ยอะไรอะอะไรอะตัวนี้ พร้อมปะเนี่ยน้องช้าง <laughs> ไป3 2 1เฮ้ ไป
ล่าสุดนะคะ น้องช้างเป็นมือโกนะคะ พี่วงจะเป็นคนเตะ ช้าง เตรียมตัว พี่วงจะเตะแล้วนะ เข้าโก
นี่นะครับพี่มอตโต้นะครับหมุนรอบตัวเอง ก็อูกับพี่มอนเต้อยู่ด้วยกันนี่ชอนกับมอตโต้นะครับแล้วก็น้องช้างกับพี่วงเดี๋ยวเราจะกระจายออกตามหาก็อูจะเป็นคนหาคนแรกกับพี่มอนเต้นะครับ
โอเค
ให้เวลาไปซ่อนโอเค5 นาทีนะ
โอเค
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเริ่มนะ
ไป 5 นาทีเดี๋ยวจะออกตามหา
ตอนนี้ต้องรอ5 นาทีนะครับผมเขาจะเริ่มแล้ว
โอเคเราไปนั่งรอ
เรามานั่งรอกันครับตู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 เราห้ามดูนะครับทุกคน
5 minutes later.
เริ่มหากันครับทุกคน ออกกันครับ เดินทางกัน กำลังดูอยู่นะครับผมว่าเขาอยู่ไหน ลองปีนขึ้นไปดูนะครับทุกคน
กัน มีเปล่าส่องดิ เดี๋ยวยืนส่องก่อน
กล้องอาจจะอันนี้นิดนึงนะผมสั่นเพราะผมต้องปากหัว นิดนึง พยายามให้ดีที่สุดละโอเคครับ เป็นบันไดแบบ
นี่นะ มอนเต้หาย ไปไหนไม่รู้ โอเค
ส่องหน่อยสิมีใครเปล่า เฮ้ยนั่นน้องชอนทุกคนครับน้องชอนอยู่นั่น สวัสดี ไป เลย เจอเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวผมเจอแล้วครับผม
โอเคครับป้าเดี๋ยวเราไปหาน้องช้างต่อ
เดี๋ยวหนู หนูไปคนเดียวนะสามคนอยู่ด้วยกันหนูอยากไปคนเดียว โอเคครับผม ไปคนเดียวแล้วครับ โอเค เขาน่าจะไม่อยู่สูงนะครับเพราะน้องชางไม่ได้เก่งมากไม่ดิน้องชางเขาเด็กอยู่ ไม่น่าสูงมากนะครับโอ้ยโอ้ย เราอ้อมตรงนี้ เผื่อเขาวิ่งมาซ้ายนะครับผม มาซ้ายสักหน่อย ผมว่ามันเริ่มยากแล้วครับจำเสื้อสีเสื้อไม่ได้ด้วยซ้ำอย่างเสื้อน้องชอนยังจำสีเสื้อได้ครับก็เลยมองง่ายอยู่
ใครอ่ะ ใครอ่ะ ใครอ่ะ
ไม่กู
ว่าง มันเต้น
ไหน
มาแล้วครับ
เดี๋ยวเราลงสไลเดอร์ไปรับนะครับผม
เฮ้ย โดนโดนโดนจับ จับได้แล้ว
โดนแล้ว
ทีนี้น้องชางกับพี่วงได้คนหาเพราะว่า หาพี่มอโต้ได้ก่อน
พวกเราหนีครับผม เราไปไหนดีครับทุกคน มีทีมเมทกูนะครับผมตามเราอยู่
ไปครับตามน้องเตะไปซ่อน
นะครับผม ผมว่าทางนี้มันไม่มีทางตรงนี้ดีกว่า เอาตรงนี้ดีกว่า ขึ้นกันครับ ไป หนีกันครับทุกคน ดูนะ อันนี้ลงไปใช่ปะ น่ากลัวเห็นไหม เรายังไม่ลงฮะถ้าเราลงก็โดน
เราซ่อนตรงนี้ไหม
เราซ่อนตรงนี้ดีกว่าเราซ่อนข้างใน
แต่เราเข้าไปอยู่ดูว่านั่งได้กี่คน
หนูว่านั่งได้แค่หนึ่งคนไปหาสไลเดอร์ที่มันนั่งตรงนู้นปะ หนูว่าตรงนู้นนั่งได้สองคน
เดี๋ยว
ฝั่งนี้นั่งได้กี่คนอะ
โอ้ยมืดมาก
มืดเกินหนูว่าเอาอีกอันหนึ่งเลย
A few moments later.
เพราะว่าจะเห็นเราแล้วแต่เราจะไม่เห็นเขา ตรงนี้ยากกว่า เพราะว่าเราต้องถือมือหนึ่งด้วย มันนั่นมากเลยดูดิ เพราะว่าผมถือมือเดียวนะครับผม มันต้องจับที่จริงครับผมความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับ
ไป
ตรงนี้ครับผม ผมว่าเราแอบตรงนี้ดีกว่า
โอเค เดี๋ยวเฮ้ยแต่ว่าก็แอบดูเด่นแต่ขอส่องก่อน ผมก็เด่นอยู่นะนั่งนี่
ฮะ
นั่งนี่นั่งนี่
นั่ง
แล้วเราก็ส่องพอเขามาตรงนี้เราก็หมุนหมุนไอ้นี่บัง
ได้ แอบเช็คกล้องหน่อย เฮ้ยนู่นนู่นนู่น อ๋อนั่นไงนั่นนั่นนั่น
อยู่ไหนอยู่ไหน
เขาวิ่งตามโตกับพี่ชอนอยู่ นี่นี่นี่ รู้ว่าเราไม่รอดว่ะ เนี่ยนะครับ โก้มา โตโต โต โต โตมาโตตามพวกเรามา โตตามพวกเรามา โตมาหายใจไม่ทันแล้ว
เร็ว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  โอ้ยทางนี้โล่งมากโล่งมากเร็วเร็วเร็วโดนจับยัง เฮ้ย
มือถือลง
เรียบร้อยเดินแปะ เพราะว่าเขาเดินตามเจอแล้วไงแล้วเขามาแปะเรา แวะขี่จักรยานแป๊บครับ
เดี๋ยวที่น้องนี่มันมีคันหนึ่งที่น้องนั่งได้ด้วย
นี่ครับ
โยนสูงๆให้มันอันนี้ก็พอ
ซ้อมบาสทีมชาตินะครับปิ้ว
โยนสูงๆให้มันชนนั้นพอ
ขึ้นไป
ก็
พี่ชอนขึ้นไป สู้ตลอดคนนี้ ไม่ยอมไม่ยอม
ลงมาเดี๋ยว
ลงแล้วลงแล้วลงแล้วไปลงมาเลย
อยากเล่นอันเนี้ย
ไปวิ่งไปเล่นต่อเลย
ทีละคน
ไปครับคนแรก ผู้ท้าชิงคนที่หนึ่ง ขึ้นยอดไปแล้วครับผม นี่ แวะพักกินขนมกันสักครู่นะครับเพราะว่าหิวน้ำมาก ใครจะเอาอะไรก็หยิบเลยนะ เอาหนีบมือเอาหนีบมือ หนีบมือหนีบมืออ๋อเดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้ครับเอาอะไร
A few moments later.
มาจ่ายตังค์ โอเค
อันนี้เก็บไว้ก่อนนะ
วางครับโอ้โหนี่ของน้องช้างครับขอกินกัมมี่มั่งได้ไหม
ทำไมมันเยอะ
ไปครับเรากำลังจะไปเล่นจัมป์กันนะครับนี่คือทางลงไปจัมป์ โอเค
ซื้อมา นั่งบนบอร์ดไฟฟ้านะครับ ลงแอร์แบ็ก กระโดดทีละคนนะครับให้คนหนึ่ง
ตรงนี้สำหรับเด็กนะคะ โอเคของผู้ใหญ่อยู่ตรงนี้ตรงนี้ต้องมีความสูง120ขึ้น ไป โอเค เว้ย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 ตกไปแล้วครับ 1-0ไปครับ นี่เอ้ยโอเค ไปครับ มอนเต้กับพี่ฌร เอาล้มพร้อมกันเลยอ่ะเหมือนนัดกันเลยอ่ะงงมาก โอเคนะครับ พร้อมนะครับพร้อมนะครับอ้าวพี่ฌร ล้มแบบไม่มีอะไรกั้น โอเค กระโดดไปให้หมด energy ไปครับอย่าหยุด <laughs> เอาให้แรงหมดไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระโดดดีไม่ใช่วิ่งแมว เอามาเลยครับ จิงโจ้ตัวที่สองดึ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 ง จิงโจ้ตัวที่สามหายไปไหน จิงโจ้ตัวที่สามเหนื่อยเหรอ โอเคเปล่า นั่งพักแป๊บนึงหายใจลึกๆนั่งพักก่อนนะครับจิงโจ้ตัวที่สาม โอเค เล่นบาสแบบดึงๆกัน <laughs>
มันจะง่าย มันจะง่ายไม่เชื่อ
นี่นะครับเขาพยายามจะห้อยโหน <laughs> แต่ว่าไม่ไหวจริงๆคาปีมอนเต้ เฮ้ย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 โอ้โห ทุกคนทำได้โกวิ่งทำได้เลย
ก็อู้มาลองอันนี้สิถ้าทำมันได้อะ
โอ้โห โอ้โห